สวัสดีค่ะพบกับรายการเมาส์ข่าวดังเช่นเคยค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ฝนมีเรื่องราวคนในวงการบันเทิงมาอัปเดตกันค่ะมาเริ่มกันที่เรื่องราวของดาราสาวคนนี้กันเลยค่ะนั่นก็คืออิงฟ้าวราหะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ค่ะเคยออกมาให้สัมภาษณ์กับรายการดังค่ะว่าเจ้าตัวเนี่ยเตรียมที่จะเกษียณแล้วอีก 2-3 ปีข้างหน้าแต่ว่าล่าสุดค่ะฝนได้ไปเจอกับอิงฟ้ามาก็ได้มีการสอบถามเช่นเดียวกันถึงเรื่องที่เจ้าตัวเนี่ยเตรียมเกษียณจริงหรือเปล่าเรื่องราวจะเป็นยังไงไปฟังกันเลยค่ะ
มันก็เลยทำให้พี่ฟ้าทำงานเยอะจนอยากจะเกษียณ
อย่างนั้น
อ๋อขอโทษ
เหลืออีกเท่าไหร่
พี่ใช้คำ
วกเลย
จะรอ
อายุเท่าไหร่เนี่ย
ขมวดเลยนะ
อีกเท่าไหร่
วกเลยเหรอ อายุเท่าไหร่นะ
พี่จะขมวดเข้าแล้ว
จะเกษียณได้อีก
จะเกษียณแล้วเหรอ
คือจริงๆมันไม่เกี่ยวไม่ได้มองว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของอายุ หรือตัวเลขแต่ตัวเลข
อืม
<laughs> ตัวเลข แต่ว่ามันน่าจะเกี่ยวกับอายุการใช้งานของร่างกายเรามากกว่าว่าเราไหวที่เท่าไหร่จริง ๆคำว่าเกษียณของหนูอาจจะคือมันไม่ได้แบบหายไปเลยเลิกทำงานอะไรอย่างนี้แต่ว่าอาจจะขอเบางานลง แล้วก็เลือกที่จะรับงานที่เรารู้สึกว่าเราไหวจริง ๆอะไรเงี้ยเพราะว่าช่วงนี้ก็ต้องบอกว่ามันมีทั้งแบบงานช่วยงานขอหน่อยนะ อันนี้หน่อยนะอะไรเงี้ยมันก็มีที่เราจะต้องแบบโอเค เราอันนี้ก็เสียดายโอกาสอันนี้ก็เสียดายมันก็มีทั้งที่เราอยากทำแล้วก็มีทั้งที่เราแบบว่าโอเค มันก็น่าเสียดายอะไรเงี้ย
อืม
ก็พยายามทำให้เต็มที่ที่สุดในช่วงนี้ ก็ต้องยอมรับว่ามันก็แน่นจริง ๆ
อืม
กับเรื่องนี้ค่ะ ทางด้านอิงฟ้าได้คุยกับพี่ณวัฒน์ไหมคะเรื่องเกษียณเนี่ย
ในเรื่องนี้
ยังไม่ได้คุยกับเขาโดยตรงแต่เขามองหน้าหนูเขาก็น่าจะรู้แล้วแหละ
วันนี้จะให้
เพราะน่าจะได้ดูในสัมแต่ว่ามีการพูดคุยกับทางกองว่าแบบโอเคกับผู้รับงานอะไรเงี้ยว่าอาจจะขอ
อืม
คัดงานหรือว่าขอเนี่ยแบบมีส่วนร่วมในการเลือกรับงานด้วยนะ
อื
อะไรเงี้ยใช่โดยเฉพาะเรื่องของงานละครงานอะไรที่ไม่แน่นจนเกินไป
ม
พอเราทำงานหนักเนี้ยค่ะมันส่งผลถึงสุขภาพของพี่ฟ้าถึงทำให้พี่ฟ้าแบบอยากเลือกที่จะเกษียณเงี้ย
อืม สุขภาพเรา จะแบบ
ก็ส่งนะคะส่วนมากมันน่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพมากกว่าที่เรามองว่า เราไม่ได้คือช่วงที่เราได้ตำแหน่งแรกๆมันมาเลยแบบเต็มที่เราทำงานทุกวันได้วันละ4-5อีเวนต์อะไรเงี้ย
อืม
แต่พอมันเริ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆ speed แรงเรามันก็เริ่มตกมันเริ่มเหนื่อยง่ายขึ้นมันเริ่มมีปัญหาบางอย่างที่เราเรื่องของการตื่นการนอนอะไรเงี้ยก็มีส่วนรวมถึงภาวะความเครียดเกี่ยวกับการถ่ายละครเกี่ยวกับอะไรเพราะมันก็มีแรงความกดดันอยู่ด้วยของ ผู้ชมของอะไรเงี้ยที่มีความคาดหวังตามมา มันก็ทำให้เราแอบ
อืม
กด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 มันไว้อะไรเงี้ย
อืม
ความคิดนี้มันมีมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็มี
ตอนไหน
มาสักพักใหญ่ๆแล้วค่ะ
อืม
ใช่แต่ว่า ก็ไม่ได้จะหายไปไหน ก็ยังคงแบบ รับงานเหมือนเดิม แต่อาจจะเป็นเหมือนพี่ๆดารานักแสดงที่เขาแบบปีนึงอาจจะสัก2เรื่อง3เรื่องอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าปีนี้หนูน่าจะถ่ายประมาณเป็น 10เรื่อง
อืม อืม
ปีนี้ก็เป็น10 เรื่อง
แต่จุดไหน ที่มันทำให้อิงฟ้าคิดว่าเฮ้ย มันต้องเกษียณละอะไรอย่างเงี้ยแบบวันนั้นมัน
จะลดลงแล้วอะไรอย่างเงี้ยจะเกษียณอยากลด
เออ
fade ใช้คำว่า fade ดีกว่าค่ะ fade เบาลงน่าจะเป็นเรื่องสุขภาพมากกว่าที่รู้สึกว่า
เฟด อืม
มันมีช่วงวันที่เราไม่ตื่นแบบตื่นลุกไม่ไหวอะไรเงี้ยก็จะต้องมีการแบบฝากคนรอบข้างรวมถึงอารมณ์ที่เราโมโหง่ายหงุดหงิดง่ายกินไม่เป็นเวลา มันก็จะตามมาด้วยอื่นๆที่ตามมาด้วยก็จะเป็นคนรอบข้างที่คอยสะกิดเราว่าแบบเฮ้ยพี่ฟ้าแบบ บางที เหม่ออะไรเงี้ยคือหลุดลอยไปนิดนึงอะไรเงี้ยก็มันจะทำให้ส่งผลกระทบกับงานที่เรารับด้วยเราก็ไม่อยากให้มันส่งผลกระทบกับโอกาสที่ลูกค้าให้อยากทำให้แบบมันดีทุกโอกาสที่เข้ามา
แต่ยังไม่ได้ถึงขั้นต้อง
เรา
consult กับคุณหมอใช่ไหมคะกับปัญหาสุขภาพที่
จริงๆมี consult อยู่เรื่อยๆค่ะก็พอเหมือนเมื่อวานได้ออกรายการสัมไปก็มี ในกองทีมในกองเนี้ยค่ะก็ทักมาว่าแบบอยากไปตรวจสุขภาพไหมซึ่งจริงๆเราก็ตรวจเรื่อยๆอยู่แล้วจริงๆน่าหลักๆของฟ้ามันน่าจะเป็นเรื่องของภาวะความเครียดด้วยเพราะเหมือนเราทำงานอย่างเดียวก็พยายามจะลองแบบโอเคถ้ามีวันหยุดให้เราได้ออกไป relax หรือว่า delete หรือว่าไปเจอสังคมเพื่อนหรืออะไรที่แชร์ได้ delete ตัวเองออกบ้างก็คงจะดีขึ้น
แล้วคุณหมอให้คำแนะนำยังไงบ้างคะ
กินยา
ต้อง take ยาอย่างเดียวเลยเหรอพี่ฟ้า
กินยาใช่ใช่พอบางทีการกินยามันทำให้เราทำงานยากด้วยบางทีอย่างเช่นแบบมันมีเอฟเฟกต์ตามมาอย่างเช่นเรื่องของลิ้นแข็งเรื่องของแบบ delay อะไรอย่างเงี้ย ก็นิดหนึ่งทุกวันนี้ก็พยายามฮิวตัวเองด้วยสัตว์เลี้ยงบ้างแฟนคลับบ้างหรือว่า สิ่งที่ดูหนังบ้างอะไรบ้างก็ที่ทำได้ในณ ตอนนั้นอะไรเงี้ย
ซึ่งตอนนี้คือเริ่มกระบวนการการเฟดลง
ยังค่ะน่าจะต้องเป็นปีหน้าเพราะตอนนี้ก็ยังคงแน่นอยู่ยังคงแน่นอยู่แต่ว่าก็พยายามเหมือน พอผู้ใหญ่เริ่มทราบเขาก็ จะพยายามเคลียร์อันไหนที่สามารถหยุดให้ได้ก็จะให้หยุดอะไรอย่างเงี้ย
สมมุติถ้าการแบบปีหน้าเราเริ่มเฟดงานลงแล้วทุกอย่างมันกลับมา fresh เหมือนเดิมจะกลับมาเวิร์ก
จะกลับมารับอีกไหมเออ
กลับก็กลับค่ะก็คืออาจจะแค่มีช่วง work life balance อะไรเงี้ยให้มันดีเฉยๆแค่นั้นค่ะเหมือนตอนนี้มันยัง หนักไปทางการทำงานซะส่วนมากแต่แค่เราเหมือนปรับสมดุลตัวเองให้มัน balance พอดีพอดีก็คงโอเคกว่า
ก็อย่างที่อิงฟ้าบอกค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องเกษียณเจ้าตัวมองว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของอายุ หรือว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของตัวเลข แต่ว่าเป็นเรื่องของร่างกายที่ใช้งานมาอย่างหนักนั่นเองค่ะตลอด 3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยอิงฟ้าก็ทำงานอย่างหนักมากๆเลยทีเดียว และที่สำคัญอิงฟ้าก็บอกว่าอย่าใช้คำว่าเกษียณเลยจริงๆเนี่ยอยากแค่เฟดงานลง อยากมีเวลาพักผ่อนไปเที่ยวไปฮีลใจบ้างนั่นเองค่ะ แต่รับประกันว่าไม่ได้หายหน้าหายตาจากวงการไปไหนอย่างแน่นอนค่ะ ปิดท้ายเรื่องราวดีๆของคุณแม่คนนี้กันเลยค่ะแอนอลิชาค่ะ ที่ล่าสุดออกมาอัดคลิปผ่านทางอินสตาแกรมค่ะ ว่าเจ้าตัวเนี่ยถูกลอตเตอรี่ทั้งหมด 30 ใบ จะได้โชคมาจากไหนและเรื่องราวจะเป็นไงไปชมคลิปกันเลยค่ะ
พออยู่ได้
ผู้หญิงคนนี้กำลังซื้อลอตเตอรี่ค่ะ
พออยู่ได้
เชื่อได้
ไปวันๆนั่นแหละ
นี่นี่นี่ซื้อลอตเตอรี่จ้ะ
ถือว่าเป็นบุญแล้ว
แอน แอนมานี่
สาธุชนทั้งหลาย ตอนนี้
คนท้องบอกว่าอยากให้โชคแล้วเดินหนีก็ไม่ได้ด้วยอ่ะ
ได้รับสูงสุดแล้ว ก็
ทุกคน ทุกคนแม่ถูกลอตเตอรี่เลขท้าย2ตัว30ใบ แม่ถูกลอตเตอรี่ค่ะแม่ถูกลอตเตอรี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนคือว่าอันเนี้ยมันมหัศจรรย์มากเลยคือว่าแม่ไปงานบวชของสามเณรีเจรี่ใช่ไหมคะโอ้ยพูดผิดพูดถูกไปหมดละแล้วทีนี้กำลังจะกลับบ้านอยู่แล้วนะมีคนท้องเดินมาบอกว่าเนี่ยคุณแอนเนี่ยคนท้องอยากให้โชคอะไรเงี้ยแอนก็เลยต้องเดินหันหลังกลับไปใช่ไหมแล้วก็เลยถามเขาว่าเขามีหลายชุดมากก็เลยบอกว่าอ้าวแล้วถ้าอย่างนั้นซื้อเลขอะไรดีคนท้องก็เลยบอกว่าเอาเลข91คนท้องอยากให้โชคอยากให้เลข91เราก็แบบเฮ้ยมันตรงกับเลขของสามเณรีเจนนี่ใช่ไหมเพราะท่านจะชอบเลข911ก็เลยจัดมา3ชุดปรากฏว่าเธอฉันถูกเลขท้าย2ตัวครั้งแรกในชีวิตฉันไม่เคยถูกหวยเลยเธอดูเฮ้ยแล้วอย่างเงี้ยมันอย่างเงี้ยไปเอาเงินที่ไหนอะเขาไปเอาเงินที่ไหนอะถูกหวยแล้วเขาไปเอาเงินที่ไหนกันอะช่วยบอกหน่อย เฮ้ยอีจ๋าแม่ถูกหวยดูจี้
ก็อย่างที่แม่แอนบอกค่ะว่าถูกลอตเตอรี่ครั้งแรกในชีวิตค่ะ 30 ใบถูกเยอะมากๆ และโชคเนี่ยได้มาจากคนท้องที่เดินมายื่นให้บอกว่าอยากเอาโชคให้คุณแอนนั่นเองค่ะ และที่สำคัญเนี่ยตัวเลขที่นำไปซื้อค่ะแม่แอนก็เผยว่าเป็นตัวเลขที่สามเณรีเจนี่ค่ะชื่นชอบเลขนี้มากๆ ก็เลยเลือกที่จะซื้อเลขนี้นั่นเองค่ะ ก็เรียกได้ว่าโชคใหญ่หล่นทับตัวแม่แอนหนักมากๆทีเดียวค่ะยังไงก็แสดงความยินดีกับแม่แอนด้วยนะคะสำหรับการถูกลอตเตอรี่ทั้งหมด 30 ใบ แล้วก็เป็นครั้งแรกในชีวิตด้วยนั่นเองค่ะเสร็จสิ้นเรียบร้อยค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ยังไงขอฝากรายการเมาส์ข่าวดาวด้วยนะคะ มีทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลา 5 โมงเย็นทางแฟนเพจ Facebook มาดามเม้าท์และช่องทาง YouTube Madame Channel นั่นเองค่ะ และสำหรับวันนี้ฝนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ